แล้วก็ใส่รองเท้าไปเราจะไม่ขึ้นไปข้างบนอีกแล้ว นะครับนี่เด็กๆก็ถ้าคนไหนจำลักษณะได้เนี่ยก็จะช่วยในการดูงานได้มากขึ้น นะครับแต่ไปแบบเรียบร้อยช้าๆครับใจเย็นๆอันนี้คุณครูอยากให้ไปดูเรือนอัดเนี่ยที่อยู่ด้านหลังนะครับนิดนึงจะเห็นจะมีของ เก่ารายละเอียดเช่น เตารีดสมัยโบราณที่ต้องเอาถ่านแดงๆเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะครับหรือที่อัดกลีบผ้า นะครับว่าอยู่ชาววังโบราณเนี่ยเขาอยู่กันแบบไหน ค่อยๆลุกขึ้นดูแถวหน้าเนี่ย นะครับต้องคิดบวก อะไรที่มันไม่ปกติ นะแต่ฝนตก อากาศเย็นอากาศร้อนก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่เราก็พยายามคิดบวกไว้ นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้เดินไปด้านนี้ ก็จะมีเรือนที่เป็นเหมือนห้องแถวตรงนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูได้เสร็จแล้วก็เดินไปตรงนั้นก็มีห้องน้ำที่สะอาดมากนะครับ ก็ค่อยๆเดินไปดูกัน มาเพื่อเรียนรู้ นะครับ
ถ้าเราคลุมไว้มันก็จะเปียกแค่ตรงกระเป๋าเราหัวเราจะไม่เปียกไปด้วย
เดินเร็วๆเดินเร็วๆ เจ๋งเร็วๆครับเจ๋งเร็วๆครับ เจ๋งเร็วๆครับ
แต่ตรงนั้นก็จะมาใส่ ให้เป็นรอยเวลา
จะเลี่ยงแบบนี้ โตไว้รักษาหมดผื่นคันแก้สิวฝ้านะครับโดยตู้ยา เครื่องครัวบัฟเฟ่นะครับ อะไรวะ
ขออันนี้ด้วย
อะไรวะเมื่อกี้นี้ อะไรอะไรวะ
กูดึงนะ
อะไรวะ
ใส่เกงด้วย
เนี่ยที่เราบอกนั่งตรงเล่นละครด้วย
กูใส่เกงด้วย
ไม่ใช่
แล้วก็เด็กๆดูนะครับว่า จะให้ รูปร่างลักษณะเป็นยังไง
คนยืนดูไง ยืนดูห้องน้ำ
รู้แล้วว่าอะไร ก็ว่าคนตรงไหนคนหนึ่งคนกำลังหันหลัง
คือทำยังไงก็ได้อะให้รู้ว่า
นะครับ ก็ควรจะมี
มาภาพนั้น
เหมือนเดิมก็คือมีเราอยู่ในภาพแล้วก็ไม่ต่างกันแถวนี้ก็มีตัวอย่างครูอยู่นะครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ คือทำยังไงก็ได้อะ ให้รู้ว่าคือ ตรงไหนเหรอ ไหมถูกไหม
มันหลังดิ ดู
อ่ะแต่หน้าก็ได้อ่ะ
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเร็วๆไหนกระจกอยู่ไหน เร็วๆเราทำอะไรอยู่ แป้งขวดอะไรไงเราไปคิด ต่อกัน วาดอะไร
พี่พลอย อีอี อีอี
น้องกายจะวาดตรงส่วนไหนอะลูก
ส่วนเนี้ยครับ
ไหนคะ อ๋อ ตรงด้านนอกโค้งๆเนี่ยเหรอลูก โอเค คุณดาววาดตรงไหนเนี่ย
ว่าตรงห้องอาหารไทยอะครู
อาหารไทย เครื่องสำรับไทยที่เป็นโต๊ะกลมๆเหรอลูก
ค่ะ
อีกล่ะ
ตรงห้องนอนนะคะ
ห้องนอนของใครล่ะ มีหลายห้องมาก
ที่ เป็น ชักโซ่
ฮะ ชักโซ่ที่มีห้องน้ำชักโซ่เหรอ
มากันแค่สองคน
ห้องส้วมเหรอครับ พาชูน่ะ
ยังไม่ได้วาดครับ
ยังไม่ได้วาดกำลังคิดอยู่
คิดอยู่
ไม่มีปล่องควันด้วยนะ
หลังคาก็ไม่ใช่แบบนี้นะยืนดีๆ
มีกิ่งด้วย
มันจะได้ขยับขึ้นมาสูงนิดนึงไงใช่ไหมเพราะว่าพระราชวังที่นี่มันสูง
อุโมงค์มีแค่นิดเดียวเลย
แองจี้วาดใหญ่ๆวาดคนตัวใหญ่กว่านั้นอีกลบออกตัวเอาตัวโตๆเลย
ตัวเท่านี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
หนูเอาโต๊ะอย่างนี้เลย
การวาดตรงส่วนไหนอะครับ
ว่าตรงส่วนที่เขากำลังชี้อยู่ว่าอ๋ออันนี้คือที่วาดรูปตำแหน่งของวาดรูป
อือฮึกูจะรู้ไหมเนี่ย โอเคเข้าใจละ ขอบใจมาก โอ้พี่เฟิร์น แป๊บเดียวเต็มกระดาษแล้วเนี่ย
เร็วๆโอ้แก๊งเราแรงมากวันนี้แก๊ง เอาแล้วแก๊งจะเต็มกระดาษแล้ว เสร็จแล้วนะ
ชมพู่จะแข่งด้วย
แข่ง ต้องสวยได้
งานด้วยนะ
ถ้าไวไม่สวยก็ไม่ได้ ติดลบด้วยปรับตังค์ด้วยนะแต่ล้วงที่เพื่อนพวกเอามาใส่ติดหัวให้เหม็นๆเลยใครทำแล้วไม่ดีนะ ให้พี่น็อตไปล้วงขยะมาเลยเรียมรอ วันนี้ดูดิใครจะได้มงกุฎขั้นห่วย
ไม่เอาหรอก
ก็การจะเอาเหรอ
นะบอกก่อน
แขนมันต้องแขนเสื้อมันต้องแขนยาว อยู่ตรงเสาอ่ะ แต่มันยังไม่นั้นมันเป็นเสาข้างล่างนะมันไม่เห็นมีระเบียงเลยอ่ะ แบบมันนู้นนะเห็นระเบียงนู้นนะอยู่ข้างบนนี้ดีใช่ป่ะ เร็วอะไรอีกตรงไหนอะเร็ว ทำไมมันไม่ตรงอะระเบียงมันตรงๆเอาใหม่ดิตั้งใจ
เมื่อกี้มันยังไม่บ้องแล้วเลย
แก๊ง วันนี้จะเป็นขั้นเทพปะเนี่ย
ก็หนาว
นี่คืออะไร
ห้องบรรทมเหรอคุณเอื้อง
ห้องแรกที่ไปดู
ห้องแรกเลยห้องของใครนะพระสนมเอก ห้องส้วม ใช่ไหม
ใช่
ติดใจเหรอ ตอนนี้ต้องอยากเข้าห้องน้ำแน่ๆเลย มันคลาสสิกดี
อยากลองเข้า
อืม ไม่กิน
เชิญรับประทานได้ บริเวณของเราเองนะหกนิดนึงก็ไม่ได้นะครับดูแลเหมือน ที่เราไปที่ แล้วก็
อย่า
แกะรีบกิน ใครแกะไม่ได้ชูถุงขึ้นแล้ว
ถ้าใครคิดว่าหมดก็เทลงไปเลยถ้าใครคิดว่ากินไม่หมดก็ค่อยๆตักนะครับจะได้ แบ่งแชร์ให้เพื่อนๆนะครับรู้จักคำว่าแชร์เปล่านะแปลว่าแบ่งปันนั่นเองนะครับ แล้วก็
เดี๋ยวเรากลับไปทำงานกันต่อที่ค่ายนะคะ